ดูช่องนี้ครับโอ้ไม่ได้ฟันนี่หว่าคิดว่าฟัน ยากอีกแล้ว ไม่เอาดีกว่า น้ำมันเริ่มสูงแล้วปลามันเข้าป่า เรือไปแล้วเว้ย เรือไปแล้ว โอ้โหกัด กัดไม่โดนเหรอ กัดดอกแรกกัดไม่โดนเหลือแต่ตัวเท่านี้วะ โอ้โห กัดตกแรกกัดไม่โดน ชะโดครับ หมายเด็ดนะเนี่ยหมายหมายอย่างเงี้ย แอนไลน์ครับผม ตัวแรกมาแล้วคิดว่าจะไม่มีอะไรว่าจะไปนะชะโดไส้มัน เหลือแต่ตัวเท่านี้ กัดตุบ เออ พันซะแล้วเอา ดู อ่าดิโอ้ยแล้วสายเข้าไปพันกันแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่น <laughs> มันจะพันกันก็อย่างเงี้ยแหละ แอร์ไลน์ครับผมเด็ดมากเลยผมบอกได้คำเดียวนะตีชะโดไซเนี้ย อืม นี่ครับ ไซเกือบโล <laughs> ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมมาแล้วแต้มแรกครับผมแต่เช้าเลยไม่เช้าอะไรละ โอเคหมายเดิมครับเดี๋ยวน้ำขึ้นโคตรสูงเลยไม่ถึงไม่ถึงสามสามสี่วัน <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับไม่แห้วแล้วสุดยอดครับผม